สวัสดีค่ะ ครูชมพูมรุธาวานิช ครูผู้ช่วยกศนอำเภอดำเนินสะดวก สังกัดสำนักงานกศนจังหวัดราชบุรี วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในรายวิชา การป้องกันการทุจริต สคหนึ่งสองศูนย์สองหก ในบทที่หนึ่ง การคิดแยกแยะ ระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนรวม ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้ในเนื้อหารายวิชากันเลยค่ะ
บทที่หนึ่ง การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนผลประโยชน์ส่วนรวม
ขอบข่ายของเนื้อหาในบทนี้ประกอบด้วย เรื่องที่หนึ่ง การคิดแยกแยะ เรื่องที่สอง ความแตกต่างระหว่างจริยธรรมและการทุจริต เรื่องที่สาม ประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม เรื่องที่สี่ หลักการคิดเป็น เรื่องที่ห้า ผลประโยชน์ทับซ้อน เรื่องที่หก รูปแบบของผลประโยชน์ทับซ้อน ศาสตร์พระราชาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องที่หนึ่ง การคิดแยกแยะ ความหมายของการคิดแยกแยะ คิด หมายถึง ใคร่ครวญ ไตร่ตรอง คาดคะเน คำนวณ นึก ตัวอย่างเช่น เรื่องนี้ยากยังคิดไม่ออก หรือ คิดว่าเย็นนี้ฝนอาจจะตก แยกแยะ หมายถึง กระจายออกให้เห็นชัดเจน เช่น การแยกแยะปัญหาให้เห็นเป็นเรื่องๆ หรือเป็นประเด็นไป ระบบคิดฐานสองดิจิทัล ระบบคิดฐานสองนี้เป็นระบบการคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่สามารถเลือกได้สองทางเท่านั้น คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง หมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้เพียงสองทาง เช่น ใช่กับไม่ใช่ จริงหรือเท็จ ทำได้กับทำไม่ได้ เป็นต้น ระบบคิดฐานสองดิจิตอลนี้จึงเหมาะสมกับการนำมาเปรียบเทียบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ต้องสามารถแยกเรื่องตำแหน่งกับหน้าที่ เรื่องส่วนตัวจากกันได้อย่างเด็ดขาด และไม่ทำการที่เป็นการขัดระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม เรื่องที่สอง ความแตกต่างระหว่างจริยธรรมและการทุจริต จริยธรรมหมายถึง แนวทางซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ในการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นลักษณะที่สังคมต้องการ เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมส่วนรวม บุคคลที่มีจริยธรรมอยู่ในตนเอง ย่อมเป็นที่ยอมรับนับถือของสังคม และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข เป็นคนที่มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับของสังคมส่วนรวม สิ่งที่ตรงข้ามกับจริยธรรมคือการทุจริต ทุจริตหมายถึงการประพฤติชั่ว การประพฤติไม่ดี ไม่ซื่อตรง คดโกง ฉ้อโกง โดยการใช้อุบายหรือเล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการมา เรื่องที่สาม ประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ส่วนตนเป็นการคำนึงถึงตนเองเป็นส่วนใหญ่ เป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากบุคคลหรือกลุ่มบุคคล เพื่อให้ได้สิ่งที่ตนต้องการ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิด ประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ส่วนรวมหรือประโยชน์สาธารณะ หมายถึง การที่บุคคลใดๆ ในสถานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ได้กระทำการใดๆ ตามหน้าที่ หรือได้ปฏิบัติหน้าที่อันเป็นการดำเนินการในอีกส่วนหนึ่ง ที่แยกออกมาจากการดำเนินงานตามหน้าที่ในสถานะของเอกชน การกระทำใดๆนั้น มีวัตถุประสงค์หรือมีเป้าหมายเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม หรือการรักษาประโยชน์ส่วนรวมที่เป็นประโยชน์ของรัฐ การกระทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ จึงมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย เมื่อผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมขัดแย้งกัน จะส่งผลให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อน ซึ่งสามารถสรุปความหมายของผลประโยชน์ทับซ้อนได้ว่า เป็นการขัดกันของผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม หรือการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมนั่นเอง เรื่องที่สี่ หลักการคิดเป็น คิดเป็น หมายถึง กระบวนการที่คนเรานำมาใช้ในการตัดสินใจ โดยต้องแสวงหาข้อมูลของตนเอง ข้อมูลของสภาพแวดล้อมในชุมชนและสังคม และข้อมูลทางหลักวิชาการ แล้วนำมาวิเคราะห์หาทางเลือกในการตัดสินใจที่เหมาะสม ซึ่งมีความพอดีระหว่างตนเองและสังคม ความสำคัญของการคิดเป็น การคิดเป็นนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เพราะการคิดช่วยให้คนได้มองเห็นสภาพปัญหาต่างๆในอนาคต จะช่วยให้บุคคลได้คิดหาแนวทางการหลีกเลี่ยงหรือป้องกันได้ และการคิดจะช่วยขยายความหมายของสิ่งต่างๆในโลกได้ และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการคิดคือ คนอาจจะมีการปฏิบัติหรือการกระทำตามที่เขาคิด ถึงแม้ว่ามันจะถูกหรือผิดก็ตาม เรื่องที่ห้า ผลประโยชน์ทับซ้อน ผลประโยชน์ทับซ้อนเป็นการขัดกันของผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม หรือการขัดแย้งกันระหว่างผลประโยชน์สาธารณะและผลประโยชน์ส่วนตน
หน้าที่ทับซ้อนหรือผลประโยชน์เบียดซ้อนกันมีสองประเภทนะคะ แรกเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่มีบทบาทหน้าที่มากกว่าหนึ่ง เช่น เป็นที่ในหน่วยงานและเป็นคณะกรรมการด้านระเบียบวินัยประจำหน่วยงานนั้นด้วย ปัญหาจะเมื่อไม่สามารถแยกแยะบทบาทหน้าที่ทั้งสองออกจากกันได้ อาจทำให้การทำงานไม่มีประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่งเกิดความผิดพลาดขึ้น หรือผิดกฎหมาย ปกติแล้วในมักจะมีกลไกป้องกันปัญหานี้ โดยการแยกแยะบทบาทหน้าที่ต่างๆให้ชัดเจน มีปัญหาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน่วยงานที่มีกำลังคนน้อย หรือมีเจ้าหน้าที่บางนั้น ที่สามารถทำงานอย่างที่คนอื่นๆทำไม่ได้ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยห่วงปัญหานี้ เพราะดูเหมือนไม่มีเรื่องผลประโยชน์ส่วนตนมาเกี่ยวข้อง ประเภทที่สอง เกิดจากการที่เจ้าหน้าที่มีบทบาทหน้าที่มากกว่าหนึ่งบทบาท และการทำบทบาทในหน่วยงานหนึ่งนั้น ทำให้ได้ข้อมูลภายในบางอย่าง ที่อาจนำมาใช้เป็นประโยชน์แก่การทำบทบาทหน้าที่ให้แก่อีกหน่วยงานหนึ่งได้ ผลเสียก็คือ ข้อมูลมาใช้ก็อาจจะเกิดการประพฤติมิชอบ หรือความลำเอียงอคติต่อคนบางกลุ่ม ดังนั้นควรถือได้ว่าหน้าที่ทับซ้อนเป็นปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนด้วย เพราะว่ามีหลักการจัดการแบบเดียวกันนั่นคือ การตัดสินใจทำหน้าที่กลางและกลไกการจัดการผลประโยชน์ทับซ้อนก็สามารถนำมาจัดการกับหน้าที่ทับได้
เรื่องสุดท้ายนะคะ รูปแบบผลประโยชน์ทับซ้อนศาสตร์พระราชาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความหมายของผลประโยชน์ทับซ้อน คือผลประโยชน์ส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ที่รัฐไปขัดแย้งกับผลประโยชน์ส่วนรวม แล้วต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้ตัดสินใจได้ยาก ในอันที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความเป็นธรรม และปราศจากอคติ ผลประโยชน์ทับซ้อนมีรูปแบบต่างๆ ดังต่อไปนี้ การรับผลประโยชน์ต่างๆ การทำธุรกิจกับตนเอง การทำงานหลังออกจากตำแหน่ง หรือหลังเกษียณ การทำงานพิเศษ การรับรู้ข้อมูลภายใน การใช้ทรัพย์สินของราชการเพื่อประโยชน์ธุรกิจส่วนตัว การนำโครงการสาธารณะลงในเขตเลือกตั้งเพื่อประโยชน์ทางการเมือง การใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาประโยชน์แก่เครือญาติหรือพวกพ้อง และการใช้อิทธิพลเข้าไปมีผลต่อการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานรัฐอื่นๆ เนื้อหาในบทที่หนึ่ง การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมได้จบลงแล้ว ต่อไปเรามาทำกิจกรรมท้ายบทกันนะคะ กิจกรรมท้ายบทที่หนึ่ง ให้ผู้เรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ สี่ถึงห้า คน ร่วมกันอภิปรายตามประเด็นที่กำหนด แล้วจดบันทึกลงในแบบบันทึก พร้อมนำเสนอผลการอภิปรายดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนเข้าใจเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างไร สอง ในชุมชนหรือตำบลของผู้เรียน มีโครงการที่ภาครัฐหรือเอกชนได้ดำเนินการไปแล้ว และเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนรู้ในรายวิชา การป้องกันการทุจริตในบทที่หนึ่งการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม หลังจากนี้อย่าลืมทำใบงานและแบบทดสอบกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ